ปีพุทธศักราช 2549 สหภาพสากลว่าด้วยการพิทักษ์ป่าได้มีมติ กำหนดให้วันที่ 31 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก ในนามของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอเชิดชูเกียรติคุณของเหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่าน ที่ได้ทำหน้าที่อย่างเสียสละ อุทิศตน เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเป็นกำลังใจให้แก่เหล่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่าน ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้แก่ประเทศชาติสืบต่อไป และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ปลอดภัย และห่างไกลจากโควิด -19 ทุกคน ขอบคุณครับ